สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ยซิดนีย์นุ้ย Channel นะคะทุกท่านวันนี้เรามาคุยกันเรื่องแมงแคงค่ะ หรือว่ามวนลำไย นุ้ยคิดว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่อยู่ทางเมืองไทยของเราก็น่าจะรู้จักกันดีนะคะ แมงแคงที่ว่ากลิ่นค่อนข้างที่จะแรงมาก และแถวบ้านนุ้ยบ้านนุ้ยเป็นสวนลำไยเนาะอยู่แถวจังหวัดจันทบุรี แมงแคงไม่ได้เป็นแค่ศัตรูพืชของไม้ผลนะคะ ก็คือแมงแคงก็ยังมีฉี่ที่เป็นฤทธิ์ที่ร้ายกาจด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน เวลาที่ผิวหนังของเราเนี่ยไปโดนฉี่แมงแคง ก็จะเกิดเป็นแสบร้อนแล้วก็ผิวหนังบริเวณนั้นก็จะไหม้ด้วยค่ะ อันนี้นุ้ยเคยโดนมาแล้วค่ะ ช่วงที่ว่าเก็บลำไยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน โดนดีนะช่วงนั้นนะโดนที่หางตา โดนที่หางตา โดนที่มือ โดนที่คอแบบนี้ค่ะ เป็นรอยไหม้เลยค่ะ แล้วก็พ่อของเพื่อนนุ้ยที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ย ก็โดนฉี่คือเข้าตาโดยตรงเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน แล้วสมัยนั้นน่ะเราก็ไม่รู้การที่ว่ารักษาพยาบาลเขาเรียกว่าอะไรการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เราไม่รู้ค่ะ ก็คือพ่อของเพื่อนก็ได้เสียดวงตาข้างที่โดนฉี่แมงแคงไปค่ะณปัจจุบันนี้พ่อของเพื่อนเขาก็มีแค่หนึ่งดวงตาเท่านั้นละที่ใช้นะคะ ก็คือมันไม่ได้แค่มีแค่กลิ่นแรงอย่างเดียวนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน ก็ยังมีฉี่ที่ร้ายกาจอีกด้วยค่ะ น่าจะเป็นกรดนะคะทุกๆท่านเนี่ยค่ะ เราต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านเนี่ยค่ะ ถึงจะทานได้แต่ก็มีพิษนะ ขอบคุณขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจที่เข้ามาติดตามนุ้ย กด love กดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณขอบคุณค่ะ